เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกกันแล้วนะครับคันนี้สวยทั้งภายนอกทั้งภายในเลยนะครับ เป็น Honda Accord โฉมงูเห่านะครับ ตัว Minor Change แล้วครับ รถปี สองพันสาม นะครับ เครื่อง วีเทค เล่มเอกสารครบโอน ภาษียาวๆกันปีหน้านะครับ ภาษีปี หกหก นะครับ ราคาก็ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ ท้องตลาดก็ต้องมี เจ็ดแปดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้า อะไรเงี้ยครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุ้มๆประหยัดประหยัดเลยนะครับ เครื่อง วีเทค ครับ แม็กสวยครับ พร้อมดิสเบรก ตัวสีนะครับ มีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ ส่วนใหญ่เป็นตามกันชนแบบนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังเงางามครับ สวยงาม แอคคอร์ดชมงูเห่าครับ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าครับ เบาะกำมะหยี่ นี่ครับ มีแอร์แบ็กครับ พวงมาลัยสี่ก้าน สวยๆครับ ก็รีวิวดูรอบๆกันก่อนครับ ดูกันทั่วๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆนะครับ คันนี้ก็คุ้มๆอีกคันหนึ่งครับ สนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของไปดูรถไปทดลองขับกันได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้ครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ